ไปนู่นดีกว่า
ตรงไหนอ่ะ
มันมืดนะ ต้องไป
หืม
ลานจอดรถนะ
พี่จอยอ่ะพี่จอยอ่ะ อ๋อพี่จอยอยู่นี่
ตรงนี้ได้ไหมมันมืดไปปะ
ลานจอดรถปะ
เดี๋ยวนะออกจากเฟซก่อน ขอบคุณครับ
เออไม่เก็บวะ
ก็เมื่อกี้บอกว่าจะเก็บ
ไม่โดเรมอนพี่อ่ะ มีบ้านทำไมไม่มีแล้วเหรอ
หมอจอยระวังรถนะ เอ้ยหมอติ่งระวังรถนะ
เอาขวดมาด้วย ไม่เป็นไร
เสียใจอ่ะ
หายใช่ไหมใบใบได้ใช้เวลาไม่ได้ใช้
วิมัว
อร่อยกว่าสีเขียวอร่อยกว่าแบงค์ติดกัน
ไปนู่นไหม
โอ๊ยก็
มันมันไม่ค่อยแสงสว่างไม่
สายตา
เขาไปถ่ายที่สว่างสว่างทีดีกว่ามันมัว
ไปที่นู่นดีกว่า
แฟลชเยอะ
เข้าไปข้างในไหมเขาลอยกันอยู่
อืมไป
ครับ ไปไหนอ่ะ
ไปนู่นดีกว่า
ไม่เขารอถ่ายข้างในกัน
ตรงนู้นเอาไว้มันสว่างมืดครับ